วันนี้มื้อเย็นแล้วนะคะ แซลมอน วันนี้เรามากินหมูย่างเกาหลีของแท้ ขอซูมที่หมูอ่ะหมู จริงๆมันจะเป็นชิ้นใหญ่มากเลยนะคะ อย่างนี้
นี่ผ้าห่ม
โอ้โห
มันไม่ใช่ชิ้นเล็กๆเหมือนบ้านเรา
หมูยักษ์
ชิ้นใหญ่มาก
ใหญ่เป็นลูก
เสร็จแล้วก็มีน้ำจิ้มเนาะ
เครื่องเคียงก็จะมีอย่างเงี้ยค่ะเยอะแยะอันนี้เป็นสาหร่ายอันนี้เป็นปลากรอบ แล้วทีนี้จะสาธิตวิธีกินแบบเกาหลีให้ดูพี่จ๋าหิวมากค่ะไม่ดูอะไรเลย ไม่แชร์ใครนะคะ เขาบอกว่าให้เอา
ข้าวเย็น ข้าวเย็น
สองทุ่มครึ่ง อ่ะเดี๋ยวมาดู วันนี้มีน้ำจิ้มแจ่วจากเมืองไทยด้วยนะคะไกด์เราดีมากเตรียมมา ทัพพีนะอันนี้มาใส่นะคะแล้วก็ ใส่อะไรอีกนะคะพี่ใส่กระเทียม
เอากระเทียมย่างด้วยอร่อย
แล้วก็ใส่น้ำจิ้มของเกาหลี เดี๋ยวมาลองชิมดูว่าเป็นยังไง พอมันแหนมเนืองบ้านเรานะคะเราก็ห่อเล็กๆหน่อยเพราะว่าออกสื่อนะคะต้องอ้าปากกว้างแต่ในหนังเกาหลีมันอ้ากว้างอ๋อ
เป็นไงบ้าง
กินจากเมืองไทย